สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บกระเทียมอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งหม่องนี้พี่น้อง กระเทียมหม่องนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บกัน ป่าเดิมล่ะค่ะพี่น้อง ป่าเดิมป่าเก่าปีที่แล้ว ส่วนมากนะคะ พวกคนประเทศเดนมาร์ก เพิ่นก็สิเอาไอ้กระเทียมเขาเจ้าเอาไปตากแห้งพี่น้อง แล้วก็เอาไปบดเฮ็ดเป็นคือจั่ง บดละเอียดคือจั่งเป็นพริกไทยบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปโรยนำอาหารหรือว่าเอาไว้ถ้าผสมใส่อาหารนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮานี่เอาไปเฮ็ดกับข้าวหรือว่าไปผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งหม่องนี้ขึ้นหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียมอยู่ป่าเดนมาร์ก ป่าบอดิงโบะขึ้นแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็คือเก่า หน้าสดคือเก่าพี่น้อง หนาวคัก นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องนี่ ต้นน้อยๆ เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ว่าเริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย สะออนคัก เบิ่งแหน่พุ้นนะ เริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ มาเด้อจ้า มาเก็บกระเทียมซอยกันค่ะพี่น้องนี่ ต้นใหญ่หลายแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ ต้นกำลังกินพี่น้อง ส่ำนี้ ต้นกำลังกิน ใบคือใบข่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ มันสิขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังขึ้นหลายเลย สะออนคักพี่น้อง ขึ้นอย่างหลายเลยพี่น้องนี่ ใบเขา คันย่างมาแถวละแวกนี่พี่น้องได้กลิ่นแต่กระเทียมเด้อ และยิ่งช่วงที่มันออกดอกเด้อพี่น้อง กลิ่นกระเทียมแฮงๆ ถ้าขี่รถผ่านแถวนี้เด้อค่ะเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง นั่งอยู่ป่ากระเทียมนะคะเนี่ย ตะกร้าอยู่พู้น เดี๋ยวไปเอามาเก็บกันเลยพี่น้อง มาซอยเก็บเด้อค่ะพี่น้อง คนเขาเจ้าก็สิย่างเดินอันนี้กับหมาพี่น้องนี่นะ เนี่ย เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาเก็บพี่น้องนี่ นั่น หนาวแฮงพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาเก็บก่อนค่ะ เขาเจ้าเดินออกกำลังกายพี่น้อง กับหมา ต้องเตรียมมีดมาพร้อมพี่น้อง อีก 2 อาทิตย์ขึ้นหลายพี่น้องนี่ ต้นกำลังพอกินเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ ต้นกำลังพอกิน ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ นะคะเนี่ย ผู้ใดเป็นหวัดเป็นหยังพี่น้อง เอาใบกระเทียมเนี่ยไปเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง รับรองอาการดีพี่น้อง แก้หวัดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย กินกระเทียม กินกระเทียมนี่ต้องแปรงฟันสองรอบเด้อพี่น้องนี่ กลิ่นมันแฮงคัก เอาไปไว้ถ้ากินได้หลายมื้อพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อน เพื่อนๆ ผู้ใดอยากได้ใบกระเทียมพี่น้อง ส่งอินบ็อกซ์มาเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเนสเวด เดี๋ยวขี่รถผ่านแล้วก็เอาไปแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยบ่อึดเลยพี่น้องเนี่ย ผู้ใดอยากได้อินบ็อกซ์มาเลยเด้อค่ะนี่ ดูนะพี่น้องนี่ ให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งได้ตะกร้าหนึ่ง กระเทียมยอดอ่อนๆ เลยพี่น้องนี่ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม มาเก็บกระเทียมนำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ค่ะพี่น้อง ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ตัดหม่องนี้เลยพี่น้องนี่ ต้นอ่อนๆ ถ้ามาแถวนี้ก็เอาเตรียมแนวมาตัดนำพี่น้อง กรรไกรหรือว่ามีดก็ได้น้อยๆเนาะค่ะนี่ เบิ่งต้นเป็นตาสะออนสะออนพี่น้อง
เป็นไง
มาเก็บกระเทียมกันนี่ ยายอีดมาพี่น้อง
โอเคไหม
ต้นใหญ่มาก กำลังกินเลยเนี่ย กำลังกินเลยเนี่ย ต้น
ใช่
จ้ะ ได้เยอะเลย ฮะ
ป้าก็มาเก็บตรงนี้
เออ เนี่ยนะ ตรงเนี้ยมันขึ้นไวเนาะ
ใช่
นี่จ้ะ ยายอีดจ้ะ นี่
สวัสดีค่ะ
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ยายอีดหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ยายอีทเดนมาร์ก นี่ค่ะพี่น้อง ฝากยายอีทนำด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเก็บกระเทียมกับยายอีทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไอ้กระเทียมกำลังขึ้นหลายค่ะพี่น้อง ไปค่ะยายอีทเราเก็บกระเทียมไปกิน ไปทำกับข้าวกินกัน เดี๋ยววันนี้มากินข้าวบ้านยายอีทด้วยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บกระเทียมกันแป๊บนึงค่ะพี่น้อง อ่ะ มาช่วยกันเก็บกระเทียม ตรงนี้ก็จะอยู่ติดถนนนะคะทุกคนฮะ
ดูพวกแขกก็มาเก็บ
เออเออใช่ใช่เห็น ต่างประเทศเข้ามากันจ้ะ มาหลายคนเลยมาเก็บจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไปแป๊บเดียวนะคะ เอาไปทำกับข้าวกิน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินออกจากป่ากัน บรรยากาศดีมาก ได้กระเทียมเยอะแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดิน ดูตรงนั้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูยายอีทกัน ยายอีทเขาไปเก็บกระเทียมฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูยายอีทกัน หน้ามื้อนี้สดๆพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าไปนวดหน้ามา ก็เลยมาป่ากระเทียมเลยพี่น้อง วันนี้เราก็จะได้หลายคลิปหน่อยนะคะ เพราะว่า นานๆก็จะมาทีหนึ่ง วันนี้มาเก็บวันแรกนะคะ กระเทียม มาเก็บวันแรกค่ะ วันแรกก็แหกหมานพี่น้องได้หลายเลย นี่นะได้เยอะเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องนี่ ช่วงหน้าร้อนนะคะพี่น้อง มาย่างหม่องนี้กันเด้อค่ะเนี่ย ยายอีทพี่น้อง ยายอีท ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ได้ที่ช่องยายอีทเดนมาร์ก แล้วก็ช่องแม่บ้านเดนมาร์กนะคะ วันนี้ก็กลับบ้านกับยายอีทค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวบ้านยายอีท ยายอีทเชิญมากินข้าว เดินไปทางนี้กันดีกว่าเนาะ ไปค่ะ ย่างออกไปหารถพี่น้อง ย่างออกไปหารถกัน เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้ามาใหม่พี่น้องเนาะ ช่วงนั้นก็กระเทียมก็สิใหญ่ ต้นใหญ่ต้นสูงก็สิขึ้นหลายกว่าเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนที่มันขึ้นพร้อมกันพี่น้อง มันสิเขียวงามไปหมด ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า เพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าก็ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งหม่องนี้กระจุมกระจิมพี่น้องมึงนะ เดี๋ยวให้เบิ่ง ต้นกำลังขึ้นก็หลายพี่น้องมึงนะ ต้นกำลังขึ้น สะออนเนาะจ้ะพี่น้อง ทางออกก็สิติดกับถนนพี่น้องนี่ ทางออกสิติดกับถนนเลย ถนนใหญ่ รถผ่านไปผ่านมา อีกาเริ่มฮ้องแล้วพี่น้อง เริ่มฮ้องแล้ว ไปละค่ะพี่น้อง ไปขึ้นรถกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ฮอดรถแล้ว ตรงข้ามกับนั่นโบสถ์ หนาวค่ะพี่น้องนี่ ถนน รถผ่านไปผ่านมาอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นโบสถ์ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้อง บรรยากาศงาม ใบไม้แห้งหมด ยังบ่มีใบไม้เขียวดอกพี่น้องเนี่ย